วันนี้ได้ปลาน้อยมาจากปลาซิวน้อย จะมาทำปลาจ่อมจ้ะปลาทำปลาจ่อมเนาะเดี๋ยวมาเรามาล้างกันจ้ะใส่เกลือ ล้างเกลือจ้ะ อันนี้ปลาน้อยทะเลเด้อปลาน้อยปลาทะเลจ้ะ ล้างล้างขยำขยำพวกเกล็ดพวกอ่า ท้องพวกขี้พวกอะไรเขาก็รุดออกเนาะจ้ะเนาะ นึกอยากกินปลาจ่อม ปลานี่ซื้อมาหมกทุกปีจ้ะ ล้างจ้ะ น้ำที่เราคั่นเขาล้างนะจ๊ะเนาะ ล้างออกดีๆจ้ะ ขยำในนี่เลยจ้ะ แล้วแต่ใครจะสะดวกล้างแบบไหนเนาะ ล้างให้ตัวใสเลยจ้ะ ขยำขยำอ่า ล้างน้ำเกลือสองครั้งเด้อจ้ะ ก็แล้วแต่คนจะล้างกี่ครั้งนะจ้ะเนาะ เนี่ยเราก็ใส่ตะกร้าล่างเนาะเห็นไหมพี่น้องเห็นไหมเอที่เราล่างพวกอ่าเราขยำพวกเกล็ดพวกอะไรมันออกไปเนี่ย น้ำท่อน้ำมันก็ตะแกรงก็ตันเด้อจ้ะ ล่างกับตะแกรงแบบเนี้ยจะดี เกล็ดเกิดขี่มันเกล็ดปลาขี่ปลาก็จะออกดีล้างความสะอาดได้ดีจ้ะเพราะเขาเสียดสีเนาะ ต้องขออภัยเด้อจ้ะน้ำมันตัน ตันไอ้นี่แหละที่เราล้างขี้ปลาลงไปนี่แหละจ้ะ ล้างดีๆจ้ะ จะได้แซ่บๆเห็นไหม ล้างเสร็จแล้วล่ะจ้ะ ล้างเสร็จแล้วจ้ะรอให้เขาสะเด็ดน้ำ รอให้เขาเซ็ตน้ำเด้อจ้ะแล้วเราค่อยเอามามักเครื่องจ้ะ เดี๋ยวไปดูกันตอนทำอีกทีหนึ่งเนาะตอนมักเครื่องเนาะ นี่ก็เป็นปลาที่เราล้างสะอาดแล้วเด้อพี่น้องล้างจนปลาตัวใสกิ๊กเลยจ้ะ อ่า เงา สะอาดมากๆเลยจ้ะล้างล้างน้ำเกลือสองน้ำเด้อจ้ะแล้วก็ขยำขยำเอาพวกเกล็ดพวกอะไรที่แบบอ่าไม่สะอาดอย่างเงี้ยเนาะแต่ปลาอันนี้ถึงจะมีขี้อ่า ถึงจะมีขี้ปลาแต่มันก็ไม่ขมจ้ะเพราะมันเป็นปลาซิวทะเลจ้ะ ที่นี่ไม่มีปลาซิวเหมือนบ้านเราเนาะมาเรามาทำการปรุงเครื่องกันเลยจ้ะ ล้างสะอาดหมดจดค่ะแล้วก็เอาไอ้ ผึ่งเอาไว้ให้มันแห้งน้ำแล้วจ้ะ เราก็จะใส่ไอ้ อ่ารสดีเด้อจ้ะใส่รสดีลงไปจ้ะ ใส่ไปอ่า ช้อนเนี่ยจ้ะช้อนหนึ่งเนาะ ก็ใส่ผงชูรสลงไปค่ะใครชอบก็ใส่เด้อค่ะไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะแต่ผงชูรสใส่แซ่บจ้ะ แซ่บแซ่บ กระเทียมก็ใส่ลงไปเลยจ้ะจะทุบใส่ก็ได้เด้อจ้ะแต่อันนี้เอาไปปั่นปั่นแบบอ่าหยาบหยาบ ปั่นหยาบลงไปจ้ะ กระเทียมไอ้กระเทียมญี่ปุ่นมันหัวใหญ่เนาะ ทุบมันก็กระเด็นกระดอน ยังก็กะกะเอาเด้อจ้ะ แค่นี้ก็พอแล้วล่ะแต่เป็นคนที่ชอบกินกระเทียมหลายจ้ะใส่กระเทียมหลายชอบ ใส่เกลือเด้อจ้ะที่สำคัญใส่เกลือคือลืมไม่ได้เนาะจ้ะแม่มีช้อนอะไรมาตวงใส่เนาะ หนึ่งช้อน สองช้อน เดี๋ยวเราใส่ไปสองช้อนก่อนเด้อ แล้วก็อ่าข้าวเหนียวจ้ะข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเราไปมันมันแข็งตัวจับตัวเราไป เออ ใส่น้ำจักนิดจ้ะเนี่ยเราใส่น้ำให้มันเอ ล้างน้ำให้มันไอ้นี่เนาะ โอ้ยกระเด็นกระดอน ให้เขาแตกตัวเขาจะได้ไม่จับเป็นก้อนจ้ะ อยู่ต่างประเทศสูตรนี่ใครทำทำกินได้เลยเด้อจ้ะ อยู่ต่างประเทศก็ทำได้จ้ะมาลงมือขยำกันเลยจ้า ขยำกันเลยค่ะมาคลุกเข้ากันเลยอืมปลา เดี๋ยวขอขยำจักแป๊บเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวคลิปมันจะยาว ขยำให้เข้ากันจ้ะ จ้ะเราก็เข้าเสร็จแล้วเนาะเราคลุกเข้ามันเข้ากันแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่กระปุกไว้เลยจ้ะ อันนี้ใส่เกลือสี่ช้อนเด้อจ้ะปลาก็ประมาณเอ่อ ประมาณกิโลหนึ่งเนาะจ้ะเนาะยังไม่ถึงโลดีนะไม่ได้ไม่ได้ชั่งแต่กะเอาเนาะจ้ะ เราก็จะเอามาใส่กระป๋องเอาไว้เลยนะคะ ไม่ถนัดเนาะถนัดข้างนี้แล้วกันเนาะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ ประมาณโลนึงแหละจ้ะเนาะปลา เกลือสามช้อน ใส่รสดี ใส่ผงชูรส ใส่เกลือนะคะเนาะเดี๋ยวจะเขียนเอาไว้ให้ใต้คลิปเด้อจ้ะ เราจะใส่กระปุกเอาไว้อย่างนี้ประมาณสัก ห้าหกวันจ้ะเราเราค่อยมาเปิดใส่ข้าวคั่วทำไมถึงเอาไว้ตั้งห้าหกวันเพราะว่าอากาศมันเย็นจะอากาศมันหนาวถ้าอากาศร้อนก็โอเคเติมข้าวคั่วได้เร็วเนาะมันก็จะเป็นเร็วจ้ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ใส่ข้าวคั่วอีกทีหนึ่งเด้อจ้ะ เราก็จะมาเปิด ปลาจ่อมนะคะอันนี้ได้ห้าวันแล้วค่ะกล้องเบี้ยวนะกล้องเบี้ยว อันนี้ได้เวลาห้าวันนะคะทำตั้งแต่ ทำตั้งแต่วัน เสาร์ เนี่ยค่ะเปิดออกมาแล้วน้ำออกแล้วจ้า น้ำออกแล้วน้ำออกแล้ว ทำวันเสาร์ วันเสาร์ตอนเย็นนะคะแล้ววันนี้เป็นวัน วันนี้วันศุกร์ ห้าวันค่ะ เราจะมาใส่ข้าวคั่วกันเลยเนาะข้าวเบื่อ เราใส่ข้าวเหนียวเราเราเราใส่ข้าวเหนียวลงไปเยอะแล้วเด้อจ้ะเราก็จะมาใส่ข้าวคั่วข้าวคั่วนะคะเป็น ข้าวเจ้ากันจ้ะ เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวเยอะเกินจ้ะใส่ข้าวคั่วนะคะเนาะ เดี๋ยวใส่แค่นี้ก่อนจ้าแล้วก็มาขยำขยำ มาคลุกเคล้าค่ะ อุ้ยหอม หอมอุ๊ยอุ๊ยหอมชุยชุย กลิ่นกลิ่นเปรี้ยวออกแล้วค่ะเพราะว่าเราใส่ไอ้นี่เยอะเนาะ ไอ้ กระเทียมเยอะด้วยแล้วก็ข้าวเหนียวเยอะด้วยเราจะใส่ข้าวเบื่อไปหมดนี้เลยค่ะ จะได้นัวๆเนาะ สูตรนี้กระเทียมเยอะ ถ้าใครจะใส่ตะไคร้หั่นซอยเป็นแว่นหรือว่าจะใส่ กระเทียมโรยพริกโรยกระเทียมก็ได้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วค่ะ แล้วเราก็จะปิดฝาไว้ต่อนะคะ ประมาณสามหรือห้าวันกินได้ค่ะ เพื่อความแน่นหนาของอากาศนะคะ อีก สามถึงห้า วันกินได้ ก็ขอจบคลิปสูตรวิธีทำปลาจ่อมไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนกินเลยนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ เดี๋ยวปิดฝาก่อน